สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรามาชมต้นปรงชะเมานะครับ หรือมะพร้าวสีดานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอโฟกัสต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตร20นะครับ ตัวลำต้นนะครับ1เมตร20ฮะ ต้นนี้ก็อายุประมาณสัก10กว่าปีนะครับ มาดูลำต้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ฮะปลูก วางในปลอกนะครับ ใน ใส่ดินนะใส่ดินลูกรัง แล้วก็
บัสไปดู
เอาต้นนี้มาตั้ง
มีไหมมีแน่
จะเห็นนะครับ ลักษณะของต้นเขามีสะโพกสวยงามมาก และที่สำคัญนะครับ เขามีก้านใบสวยมากเลยเห็นไหมครับ นะก้านใบเขาเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยเราจะเห็นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นนี้จากดินนะครับ
ไม่เล็กนะดู
จากโคนตรงนี้นะครับ มาถึงยอดเนี่ย ความสูงประมาณสัก1เมตร20ถึง1เมตร30นะครับ แต่ส่วนนับจาก บริเวณ ตรงก้านขึ้นไปอีกก็ จะมีก้านใบนะครับ จะมีใบ ชูช่อขึ้นนะฮะ ลักษณะแบบว่าบานขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ จนถึงยอดนะครับ อันนี้คือก้านใบนะฮะ ยาวแบบ แผ่นะฮะแผ่บารมีกว้างนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นปรงสายพันธุ์เขาชะเมาครับ หรือหลายคนที่นี่เขาเรียกว่ามะพร้าวสีดา มะพร้าวสีดานะครับ เนี่ยฮะสวยมากครับ ส่วนในเรื่องของ ความกว้างนะครับ ตรงสะโพกเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าสะโพก ของปรงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักอยู่ประมาณสัก60เซนถึง70เซนติเมตรนะครับ ประมาณนะฮะโดยประมาณนะครับ
ยางเหี้ย
เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ
จะบอกมึงจบรอบโคนมันอะ ไม่ลึกแล้วมึงตรงกล่องแล้วมึง
เนี่ยฮะ ต้นนี้ถ้า ตั้ง หน้าบ้านนะครับคฤหาสน์นะฮะหรือหน้ารีสอร์ท สวยๆเนี่ยนะครับ จะโชว์ความอลังการนะฮะ ความตระหง่านออกมาสวยมากนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผม ขอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ต้นปรงที่สวยนะครับคลาสสิก อีกต้นหนึ่งนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันนะฮะติดตามในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย